เพราะว่าเรา happy กับการ
ใช่ แต่ว่าในระยะยาวทุกคนจะเป็นสูตรเดียวกันหมดแหละ
คิด
คือถ้าในอารมณ์แบบดีๆมาใหม่ๆอะไรเงี้ยผมว่าหรือว่ามันมีจุดที่มาทำให้เรารู้สึกอยากเสียสละนะอยากทำเพื่อพิสูจน์อะไรเงี้ยเราก็ทำเต็มที่แต่นั่นน่ะมันจะเป็นระยะ
ไม่ค่ะ จุดหนึ่งเราจะเปลี่ยนงานพอรู้สึกแบบนั้นเราจะเปลี่ยนทันทีเลยค่ะเราขอเปลี่ยนงาน
<laughs> ใช่ นะฮะเพราะนี้ คือธุรกิจเองก็น่าจะต้องวางระบบตรงนี้ไว้ ใช่ไหมครับ แต่บางครั้งขยันมากเกินไปก็ไม่ได้ คือก็ต้องดูแลในเรื่องสวัสดิภาพด้วยใช่ไหม สวัสดิภาพแล้วไอ้เรื่องเนี้ยหมั่นไส้ด้วยเพราะว่า บางครั้ง ทำให้มันเสีย สภาพการทำงานหรือว่าอะไรต่างๆถ้าทำมากเกินไปโอกาสที่เขาสมมุติว่า เขาควรจะทำงานแค่8ชั่วโมงเขาไปทำโอทีเป็น12ชั่วโมง แล้วพอมาทำอีกวันหนึ่งเนี่ยล้า ทำให้8ชั่วโมงที่มันควรจะทำได้ดี ก็ไม่ใช่ มันก็ควรจะมีกำหนดที่ชัดเจนนะครับแล้วก็มีการจูงใจในงานที่ทำ นะเพราะบางจุดนี้ผมก็ดูว่า มันเหมือนกับงานเซลล์นะฮะที่บางครั้งเนี่ย ถ้าคุณอยู่เฉยๆโอเคคุณจะได้เงินเลี้ยงชีพส่วนหนึ่งแต่ว่า เขาจะบีบให้คุณต้องออกไปทำงานให้มันได้ยอด หรือว่าให้มันเห็นชัดว่าออกไปทำจริงไปติดต่อประสานงานจริงเนี่ยคุณก็ได้เบี้ยเลี้ยงเพิ่มเติมใช่ไหมฮะ บางครั้งอาจจะไม่ต้องไปปิดยอดก็ได้แต่ว่าบางครั้งต้องไปเพื่อไป ประสานงานไปดูแลลูกค้าไปติดตามลูกค้าไปทำเอกสารอะไรเงี้ย ข้าวมายังครับก็มีแบบตามหน้าที่ธุรกิจตามการตลาดใช่ไหมแบบผสมแบบเชิงซ้อนแต่ว่า
สั่งไม่มาเดี๋ยวเอากองช่างมารื้อเดี๋ยว
ปัจจุบันนี้เนี่ย
กอง
หลายๆหน่วยงานก็พยายามให้มันเกิด
<laughs> ปลดเลยมาจาก กระบี่
แบบผสมหรือเชิงซ้อน
เอากองช่างมารื้อเลย
นะครับ เพื่อให้มันเกิดการ ร่วมมือกันระหว่างหน่วยงาน เพราะบางครั้งแต่ละหน่วยงานบางทีเนี่ย
พี่ปาน แล้วทำไมข้อสองมาอยู่นี่อีกอะ
ต่างคนต่างทำแล้วก็ขาดการ
ฉันงงๆ
ปรึกษาหารือกันนะครับมันก็เกิดปัญหาขึ้นได้
ฉันพิมพ์โตโยต้าเสร็จแล้วแล้วอันนี้ไม่เข้าใจ
แล้วบางครั้งระบบงานก็อาจจะไม่
อ๋อ ข้อสองเออ ก็ไม่ยากเลยเวลาช่องเติม
อยู่เท่าที่ควรนะฮะ นะถ้าเราสามารถที่จะ ผสมผสานนะครับโครงสร้างที่ จำเป็นนะแล้วก็ผสมผสานกับ ในเรื่องของ